เบิ่ง
เป็นตะคริวกันอีกแล้ว
มันเป็นแนวเป็น
เป็น ไม่ได้เงินแล้วเป็นตะคริว
คน คนเฮาจ่อยนี่ยัง
ห้าสามสอง
เป็นไปเลย
พอไม่ดูดีเนาะ
อืมได้เงินแล้วเป็นตะคริว
ตะตะกี้ก็ค่อยเป็นอยู่เด้อแต่พอข้อยกินยาเพิ่มเลือดมันบำรุงเลือดมันโอ้ไปเป็น
ห้าสามจะได้ไปซื้อมากินอีกแล้วห้าสามเอียวว่าติ
ซื้อมาโหลดกระปุกหนึ่งเจ็ดสิบห้าบาท
บ่ยาบำรุงเลือดบอกเขาว่ายาบำรุงเลือด
อืม บำรุงเลือด
ห้าสามเอียวว่าติ
หน้าจะเป็นสีแดงสดใส
หกโอ้ยสามอันตรายจากสาม
หน้าจะสีเหลืองที่
อืม ได้ห้า
หน้าจะสีแดง หน้าจะสีใส
มีหกบ่มี
เบิ่งเด้อเอาหก
หกเอียวเอาซะ
สามไปใส่ห้าสาม
ข้อยมักหก
กลางคืนอย่าไปกินมันสินอน
เดี๋ยวให้
มันบ่
นอนไม่ได้
เอาไว้คือเก่าจั่งสิจื่อได้
แต่ต้องมากินยามกลางเว็น
เจ้ามือ เบิ่งเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไปที่เราสิ
เอาตัวใหญ่
กันสี่สองไหม สี่ใบ
นี่เด้อหนึ่งสองสามสี่ตัวต้นน่ะอยู่ต่ำเอียวเต็งหกมาเต็งต่ำ
โอเค
อยู่ต่ำเอียวเต็งต่ำ
บ่มีดอกเอี้ยวอ่ะ
ไปมีแต่หากับสี่ กับสองคือสิมีอยู่สอง
หาอี
หาสามสองบ่หาสามสองบ่เอานั่นเรียบร้อยดี
สอง หก
ตัวเก่า
เอาคือตกเก่าเจ้
ห้าสามเอียวจังบ่ามันก็เขย่าอยู่
เรียบร้อยดี เอามา
เอ้า
มันทำบ่ไป
เอา เต็งต่ำ
แบด ข่อยก็เล่นหกสามเอียวมันออกหาสามเอียวมึงเนี่ย
เออ แม่น
ข่อยเห็นหกอยู่พี่แล้วพี่
ไฟแดงของเจ้า
แม่นเหมือนละ
ของข่อยเบิดเดี๋ยวนี่เจ้ากินไปตัวนี้เอาเอา
เอา เจ้าสินับ
นี่ตัวกิน
แม่นติ
อืม
กินน้อยเดียวนี่
เอ้าอหย่างเจ้สองตา
แม่นเบิดสินับเบิด
ข่อยเล่น ข่อยเล่นหกสามเอียว
อืม อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
หกเอียว เจ้เอาแต่หาสามหาสามนี่บอก
เก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ว่ามันสิบ่มีเอียว
ยี่สิบสองใบ
หนึ่งสอง
เดี๋ยวนับรวมเลย ยี่สิบสองใบ
ยี่สิบสองสี่หมื่นสี่
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อ้าวเฮ็ดจั่งใดวะ
เจ็ดแปดเก้าสิบห้าหมื่นสี่
ห้าหมื่นสี่
หนึ่งสองสามสี่ ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสามหมื่นเป็นแปดหมื่นสี่
แปด
อืมแปดหมื่นสี่
เก้าหมื่นสี่
สิบแปด
เก้าหมื่นสี่
หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน
เก้าหมื่นสี่
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเป็นแสนสองสี่พันบาท
แม่นหกหาสามเนาะ
สิบเอ็ดสิบสอง
หกสามเอียว
หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน
เอาไปสี่พันบาท
ข่อยเล่นหกสามเอียวแหม
เจ๊เขย่า
ใช่ไหม
อีกอีก
สีมือก่อนจ่ายเงินหมดแล้ว
อีกแสนสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
มันเป็นหนวดกัน
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
มันเศร้าบ่ฮะ เป็น
คือเก่า
ยี่สิบสามยี่สิบสี่
หนวด
ละหนวดซักกับเศร้าเบิดเศร้าเศร้ามันก็อยู่คือเก่า
ยี่สิบห้า ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่
บ่ เป็นหยัง จังขนาดนี้
สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้สี่สิบ
ผืนรองเท้า ได้ได้คู่ไหมแล้วบ่
สี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่
อืมมีทหารจะเป็นมันจะเป็นที่ไหน
สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบ ห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบ
ฉีดวัคซีนมา
เอ็ดหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้าเจ็ดสิบสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดสิบเจ็ดเอ็ดเจ็ดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้า
โอ้ยนางหาเจ
เก้าสิบหนึ่ง
สามหมื่น
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่
แสนหนึ่งอะเนาะ
อืมห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบแสนสอง
โอเค
ตก
เบาๆเบาๆเลย
เขย่าดีนะเจเนาะ
อันนี้นะ
เขย่าออกแต่ตัวเก่าเนาะ
ห้าพัน
ฝีมือเจ้า
แสนสองเบา
น่าแสนสอง
ขนาดกระยาวตัวเก่ายังได้เงินเฉย
อืม เพิ่นฝีมือเก่าเด้อเพิ่น
ขี้มือห่างหาย
ๆเป็นอีเลย
อหย่างบัดนี้จับเป็นก้อนขึ้นเบิดสมองบัดนี้
เอาจ้ะ
จังไว้เบิดขามันบัดนี้
ยืดออกดิ
ฮะ
จะยืดขาจะให้ตรง
โอ้ยตาย สองสองก้อนเลยบัดนี้
จะยืดขาให้ตรง เสร็จแล้วจะก็เอามือจะไปจับปลายนิ้วกล้องเละมือ เอาไปสองขา
หืม
ยืดไปไปสองขา
โอ้ย
ยืดไปอืมแล้วก็ยืดมันตรงๆเอาตีนเดียวเอาลงไปเออแล้วเอามือจะไป
ถ้าเอาลงมันก็เป็นก้อนตรงนี้มามันเป็นสองหม่องเลย
อันเดียว มันสิเศร้า
มาตกเก่าอีกแล้วหาสามเอียวหาสามเอียว
เอามือยืดลงไปแล้วก็เอามือไปจับปลายเล็บเอ็นนี่ลงไป มันจะเป็นบาดนี้สู้บ่
โอ้ยไปสองทางไปสองจุดเลย
โอ้เป็นบ่เลย ว่าว่าให้กินยาแห้งเป็น
สองจุดแล้ว
ซื้อสองกระปุก
กันไว้กันหกต่ำ
หกสาม หกต่ำหกเอียวติ
เมื่อกี้ลงอย่าง
ลงหกสูง
หกสูงแล้ว
ตะเกียบกินขาจะรู้เมื่อบ่ลงไง
เอาเบิ่งได้เจเด้อสิเอา หกสามสี่ห้าหกหกเอียวหกต่ำมาอยู่เอียวเดียว
อืม
ซ้ำนั่นล่ะเอาวะ
นี่ก็อืมก็บอกจะเฮ็ดแนวนี้
อืม ไปก็เรียนหกสามเอียวกันก็ตามเอียวกัน
จะเฮ็ดแนวนี้
ไงเด่นหกสามเอียวมันบ่คือกันแล้ว
มันอันนี้บ่ได้ตรงนี้มันเป็นก้อน
ออกตามเอียวกันเด้
มันต้องได้มันยืดแล้วมันก็ต้องไหล
เอาเบิ่งเด้อ ห้าสี่สองโอ้ ดีนะดึก
อืมเจ้าเลย
อืมสี่โอ้ยบ่มีหก
แต่ห้าสี่ห้าหกเท่าไหร่
สิบใบ
แปดเก้าสิบสิบไป
ถือกระบอกคุกลงส่งเดี๋ยว
กินไป
กินไปดิ
สิบใบเสียขึ้นที่วัน
เต็งหาสองหมื่นไปดิ
จักแล้วนับเบิ่งซะก่อนแหน่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอาสี่ห้าหกนี่
ขอบคุณจ้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ได้แต่ทุนคืนนะข้อย
ยังเหลือเพื่อนๆอยู่
พูดอะไร
พอดีแต่ว่าได้ที่ กินไปเป็นเท่าไรแสน
กินไปบางยาข้ามบักไง
เอ้ย
เบาๆแต่
กินไปจนสิอ้วกออก
เสียเด้อเสียอยู่เด้
สัวสิได้
เสียตดตั่ว เรียบร้อย <laughs> ย้านมันย้าน
แค่ หาหกอีกดำคือดี
เพิ่นย้าน
หา
เพิ่นย้านข้อยเต็งสี่เด้อ
หกหาสามเมื่อกี้นี่ดำเบิดเลย
ข้อยว่าสิเต็งสี่ว่าหั้น
หกหาสามดำ
บ่บ่ลงดอกหกห้าสามน่ะ ข้อย
เบิ่งใจอยู่ด้วยนะ
ข้อยเต็งสี่
บ่ได้ก็สิได้ด้วยเงินจ้ะ
เพิ่นย้าน เรียบร้อยมาเด้
ตัวเก่าอีกแล้วว่าแล้วนี่
เอาตัวเก้าอีกบ่
จังว่านี่เด้อเจ้า
เจ้าอันนี้นะหาสาม
บ่จะบอกเจ้าย่ำเป็น ถึงมันสิเข่งแต่ก็ต้องพยายามเฮ็ดให้มันลง
พุทธสองจุดเลยนี่
มันจะเฮ็ดจังซี่ มองได้มันเข่งมองนั้นน่ะเส้นมันตึง
เต็งห้า
หนึ่งสอง
เบิ่งดูหกนี่สิมีอยู่บ่
เบิ่ง
จังว่า
เมื่อกี้หกหาสามเลย
หกสูง หกสูงสิบใบ
อืม
เต็งหกหมื่นหนึ่งแม่นบ่น่ะ
แม่น
มีสี่อยู่ตัวหนึ่ง หาสี่หาสอง กักหกหาแม่นบ่
อากาศเย็นๆมาอีก
อืม
โอ้พอแล้วล่ะยักดอกเดียวพอ
มาแล้วสำเร็จแล้ว
สามติ
เจแล้วบอกสามนี้มาเชียว
จังวะ อ่ะบ่เอาหรอก
เปิดเบิ่งดูเจ้า
เปิดเลย
เปิดก็ได้
มีอยู่บ่หก
นี่แน่บอก
สาม
หกหา
เรียบร้อยหาสองเมตร
หาสองดอก
เรียบร้อยวะเจ้า
หาสองหาสาม
เรียบร้อยวะ
เออ
หาสองเมตรเลย
บางจะว่าหกหาสามบ่แม่นได้บาง
อันนี้ก็บ่ใส่หาแม่นบ่
แม่น หาเบิดเท่านั้นนะ
ให้เจสอบ
สี่ใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
แต่หากับสองเอเล่
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
แมน บ่หาสองหาสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสาม
เอามาหมื่นห้า
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสอง สามสี่ห้า เอาไป
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะ
งาม
สามหมื่นเพิ่มสองให้สองอีกสามหมื่น
อืม
งามนะมันเป็นแผ่น
หืม
อืม
ใหญ่เนาะ
ไม่เอง
ไม่ อย่าเสียว่าเถอะ
มันแผ่นใหญ่
เดี๋ยวนะ
ทั้งเบิดน่ะมันมันเก้าหมื่นอ่ะมันเก้าหมื่นอ่ะ
กระเบื้องมันเนาะกระเบื้องย่างเนาะ
อย่างเหรอ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
อืม กระเบื้องย่าง
กล่องละสองหมื่นกับกล่องละหมื่น
สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
สองดอก
สอง
สิบ
เก้าหมื่นรวมทุน
ดอก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้อันอันนี้สองหมื่นหนึ่ง
เงินมันสามหมื่น
ฮะ
กองหมื่นหนึ่งสามหมื่น
สามหมื่นแล้วบ่เนี่ย
เออ เก้ายี่สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ยังแต่เบื้องอย่างเลยสิ
อืม
เก้าสิบ
เบื้องย่าง
เจ็ดแปดเก้ายี่สิบ
งามดีนะ
สี่หมื่นหนึ่ง
คือใหม่เนาะ
สองสามสี่
คือใหม่
แปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
งามก็กระเบื้องปูนนะเนาะ
เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอาไป
โอเค
เอออยู่ดีๆก็ดีดีตัวเขาเอาใส่หกขาดพุด
อืม
เนี่ย
นะ
อ่ามีอีกตัวหนึ่ง
เสียงดังฟังชัดเดียว
เอาวะเจ๊
อืมเอาแล้วนะ
เอาเจ๊ ห่วย
เจ๋
เขย่าจังไหนมันก็ติดอีกท่าน
เด้อ
เตียงหน่อยหน่อย มันเตียงไป
ตึก บนนี้หกหรอก
มันก็ใหญ่มากที่นอนเห็นมันก็ใหญ่เนาะ
ที่หก
ทุกคนไปถีบมาเดินตุติค่ะ คนซื้อใหม่เลย
ซื้อไหมล่ะ
ตู้ตั้งโทรทัศน์
หลังเท่าไหร่ หลังจากพัน
สองพันหาพอดีบ่
ใหญ่บ่ใหญ่กว่านี้บ่
บ่นะ
น้อยกว่านี้บ่
อืม
ตู้ตู้อันนี้
ตู้เป็นสั้นเป็นล็อกมาแต่เป็นตู้
โอ
ล็อก
ใหม่
้
เกอร์เป็นล็อกเกอร์ตัวน่ะ
งามบ่
งามอยู่สีดำ
ซื้อมาใส่ของ ตู้
สามหมื่น
หกหนึ่งหก
ตู้โทรทัศน์ของก็สองพันหา
หาผู้ใดหาเจ้าติ
เป็นสั้นล็อกเกอร์จังไดตู้จังได
อ่าไปละไปเอาจากหก
ขึ้นห้องเดียวไปเลย
เป็นตู้ใหม่สิแหละแต่ว่ามันสั้นนะนะหนึ่งสั้นสองสั้นสามสั้นสี่สั้นสิแหละ
เต็งต่ำแม่นบ่ อิหยัง หกสี่
บ่แม่นตู้ผ้า
อืม
หกสี่สี่
ช่วยสิเอาตู้อันนี้ประมาณเท่าไหร่นี่
สามสอง
สองสามพันอยู่นะบ่แพงหรอก
เอาเปิดเลย
ตู้เสื้อผ้ามันบ่แพง
บ่แพงสองสามพัน พันแปดยังมีอีกคน
บ่ สี่ห้าหกโอ้
เดี๋ยวเต็ง
น่าเต็งสอง
หา
เรียบร้อยบ่
อิหยังมันคือต่ำแห้ง
โอ้ยเพิ่นเอาหาข่อยไปกิน
คือต่ำแห้งอยู่คือต่ำ
สองเมตรมาเนี่ย
กูเทีย
<laughs> สองหมื่นได้สี่หมื่น
กูเทียมัน
เย้
ต่ำตึกนี่มันต้องเป็นหกก็หาไหม
มันลูกคู่มันก็ต่ำตึกคือกัน
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
มาเทียละสองเม็ดสองเม็ดเจ
โอ้
ยาวดีนะเจ๊เนาะ
ดีนอกจากได้เงิน สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบสี่สิบห้า
สิบห้าใบมันเตะอ้า เต็งห้า
จากแล้วข่อยเอาจากเต็งหก
หนึ่งสองสามสี่
อ๋อของข่อย
ไหลมาอยู่
ห้าหก
นี่แหละเออของข่อย
เต็งห้า
เจ็ดแปดเก้า
ฮะ
ของข่อยนี่แหละ
สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบ
เอ้า
ข่อยได้เอาไปใส่เต็งต่ำ
สามสิบสี่สิบห้า เป็นต่ำ
ว่าเงินเจ้าของกิน
สองสามสี่ห้าหก
นี่มันข่อยเต็งต่ำ
เจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
จากแล้ว เต็งหกเนาะข่อยไหลขึ้นไปเต็งห้า
เจ็ดแปดเก้าสิบ
เต็งสามหรือเปล่า
หนึ่ง
ข่อยนี่
ฮะ
สองสาม
ละเต็งหกเพิ่นนี่ละเอาไป
เต็งหก
สี่ห้าหกเจ็ด
ข่อยละเต็งหก
เอาคืนได้ไหมนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เต็งต่ำหรือเปล่ายังไง
เจ็ดแปดเก้า
เจ้าเต็งสามมาเป็นบ่
เออนั่นแหละเต็งสามเอาไปใส่เต็งหกว่ะ
สิบ
อันนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ยเจ๊
ได้อีกเรื่องหมื่นหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะ
เออน่ะเต็งสามเขาแล้วไปใส่เต็งหกเขาแล้วไปเต็งห้า
ข่อยใส่เต็งหกก่อนเออ
เต็งห้าได้ใส่เต็งต่ำโอ้ออกตัวทันอยู่
โอ้ย
คือว่าดีแต่ว่า
เริ่มแรกคือทรงดีว่ะ
คือส่งตัวเลย
ออกแค่ลูกคู่เนาะ
อืม เต็งกินแล้วว่ะ
อืม ตาเนี่ย
ต่ำอย่างน้อ
ไปใช้ก็บ่รอดหรอกเจ๊เจ้า
มีเอียวบ่
เอี่ยวบ่มีได้เดียว
เอียวบ่มีก็มีสามสอง
เอี่ยวบ่มี แต่หาบ่เนี่ย
คันบ่หาสามสองกับหาสองสองอะมานี่ ติ่งสองนี่ หกสูง
เก้าใบ
เก้าใบใส่ต่ำสอง สี่หาหกมา
กันไว้นะ
สิบใบ
ใส่ต่ำสองนี่
กันไว้นะ
นี่
กันไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้กันกันวะ
อันนี้เอาเอาใส่ครบสิบใบซะ
ไปใส่อีกนะ
พอกระเทินเออ
สอง เอ้าบ่กันบ่เกินหรอกบ่หากับสองละตา
กันแน่นะ
เอาวะ
จึงว่าว่ะ
สองเหลือบ่เนาะ
กักหกสี่
จองบ่เนาะ
เอาเปิดเอาอีกวะ
เปิดมาเอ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 า
หกสี่ใส่
เออนั่นแหละมาทางเดียวกันแล้วเปิดบัดนี้
สี่
สอง
สี่แล้วก็ห้า
สองสี่เด้
หืม
ก็เสืออีก
นั่น
นั่นนี่
ว้า
นี่
สี่
บอกอยู่แล้ว
โอ้ยตายแล้วข่อยข่อยว่าสิกันมั้งหั่น
เอ้า โอ้ ย
ข่อยว่าสิใส่ตำสามแล้วหั่นมาใส่ตำสองไปเลย
เรียบร้อยเด้อพี่น้อง
อิหยังเจ๊
เรียบร้อยเด้อพี่น้องก็บอกอยู่แล้วว่าสี่
โอ
สี่
ว่า
้
อืม
นี่แหละโลภมากเออ
โลมากลาบหาย
ลาบหายข่อยว่าใส่ใส่ตำสามเลยอันหนึงใส่ตำสองอันหนึงมั้งฮะ
ได้
ว่าสิกันมั้งฮะข่อยว่าอยู่กันบ่นอกันบ่นออยู่
กันสี่สอง
นี่แหละกินปึกเดียวพอแล้วหนึ่งสองสาม
กินปึ๊ก
ตะ
สี่ห้าหก
เรียบร้อยเลย
ขาดทุนน่ะติ
ของเจ้าวะ
ของข่อยไปจับสี่เพิ่นตั้งสองหมื่นโอ้ย
หนึ่งสอง
เสียดายเลยว่ะ
กับทุนขึ้นน่ะนะกันนี่เจ้าก็ไม่ต้องเอาก็ได้
สามสี่
กันนั่นแหละล่ะ
ผู้ดี
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
นี่ก็ต้องให้คอยเอานั่นแหละ
ไป เรียบร้อย
จับเพิ่นดอกใดถือเพิ่น
ของไผ่สองหมื่น
นี่ยักษ์เพิ่นมาเฮือน
อยากเพิ่น
ข่อยว่าสิกันใส่ตำสามมั้งหั่นจั่งซั้นก็ได้คืนละเงิน
เพราะว่า
อยากได้หลาย
ว่าสิบ่มีสามยังสามยังอยู่
เพราะว่าข่อยเอาหกสูงกับสี่ห้าหกมาว่าสิใส่ตัวนี้กับตัวนี้มั้งหั่น ว่าสิกันไว้คานบ่มีสอง
อยากสิลาไป
เอาวะนี่
อากาศเย็นๆเลยเย็น
เอาวะนี่
เย็นเอาไปเลยเนาะ
ลงสเตตปัดได้นี่
มื้อนี้จะจะเปิดแอร์จะบ่ได้อาบน้ำถ้าปิดแอร์มันก็ร้อนกันเลยเนาะ
ๆนี่
ใส่พัดลมเอาเปิดเปิดเข้าเขาเปิดชั่วโมงแล้วก็ใส่พัดลม
สี่สามเอียวมาติ สามเจ็ด
สเต็ปกลางได้ตาเนี่ยสามสี่ห้า ถือพระรามข่อยแน่นอนเจ้า
พลังพลามบ่
พลัง
เจ้าหูจักพระรามบ่
จัก
เออ
พระรามหมายถึงหยัง
พลัง
สามสี่ห้า
สามสี่ห้า
อ่า
บ่ฮู้พลังพลัง
เอากันเอาหา
อืมหามาสั่น
ลงตัวเดียว
หา
ติงต่ำไปเลย
หาสาม
หืม
หาสามว่ามีใครเอานั่นสิมาหาสามเอียวเนี่ยเจแล้วมาเฮ็ด
ติงต่ำบ่
ต่ำเติงหาอะไรนะ
สองหมื่น
อันนี้สองหมื่นหนึ่งติงต่ำ
หา หาสามเอียว
เต็งสาม
หมื่นหนึ่ง
อืม อืมกักหาสามแหละอ๋อเต็งสามเอาไว้คือเก่าเด้อเอา
สามเอียวเนี่ยหาสามเอียวอืม
เต็งสามไว้คือเก่าเด้อ เอาแต่เต็งต่ำ สามเอี้ยวบ่
อืม หาสามเอียวแต่ดอกนี่
สามเอี่ยว ได้บ่เจ๊ ได้อยู่เนาะ
ก็ได้เบิดตัว
เต็มเต็มบ่
บ่แต่บ่ผิดกฎ
บ่เต็มบ่
ตัวใด
เออสามสี่หาไปเลย
มันก็ สองตัวออกสามสี่หาอีกออก
อืม
สามสี่ห้าบ่
อืม
เออ ได้บ่นี่ตัวนี้มันยี่สิบใบเด้อ
เอาก็เอา อืมหันไปดู
เอาเลยบ่อ๋อเสร็จแล้ว
ลองเบิ่ง
หาแสนมาได้เจ๊
เปิด
ไม่มีหรอกมันเพราะว่ามันไม่ออก
หาสามเอียวให้แน่
อืม
มีหาวะ
บ่มี
สี่มาและจ้า
อืม
หก สี
โอ้
่
น่าเห็นบ่ ถ้าเราไม่เข้าถ้ำเสือก็ไม่ได้ไล่ลูกเสือ
โอ้
หาก็บ่มีสามก็บ่มีสี่ก็บ่มี
ไม่มีจักเม็ด
เราอยากได้ลูกเสือเราต้องเข้าถ้ำเสือ
โอน ต่ำก็บ่มี
ข่อยอุตส่าห์แล้วมันบ่มีต่ำข่อยก็เอาต่ำขึ้นไปเนาะมันบ่มีต่ำหยังวะ
ฉันอยาก
เจ้าเต็งหาไหมบ่โอเคบ่ได้หก
ไพ่สิมาใจเขา
เกลี้ยงเลย
ค่อยเต็งห้า
ไพ่สิมาใจเสเจรอนนี้ ก็สามารถ ต้องเอา
เอ้ยข่อยเห็นซีจังไหนก็สเตจกลางสิมาแล้ววะ
แม่นหา
<laughs> บ่มาเสย
สี่หก
เก่งคัก
โอ
ไม่มีเจ
้ เสียสองเปิดเถอะเด้
หกสี่คือบ่มาวันหนึ่งนะกากหกสี่ข่อย
อืม
เด้อ
เขาอีก
เอ้ยเขย่าค่อยไปดูดูขันเขย่าค่อยดูเลยโลด เรียบร้อย เพิ่นเขย่ามาตัวเก่าตาเนี่ย
เขาอีก อืมใครว่าซะละดอกตัวเก่ามัน
เมื่อจังบ่ล่ะ
หนาวติ
หนาวแล้วเนาะ
หนาวเอ้
ไปแอร์วะ
ถือฝนมา
ดีดีดีเอาลงอีก
อะ
อารมณ์เลยเอาบ่เดิม
อะไรก็
มีแอร์กับน้ำเหี่ยวบ่ได้ตีนมือเสือบ่อยากมาอยู่แอร์
เหี่ยวเหี่ยวเบิดติ
มือมือมือเหี่ยวแต่เก่า
อืม
อิหยัง
ข่อยไปเฮ็ดงาน
ต่ำ
เต็งต่ำมันบ่มีต่ำ
อยู่เอฟแอมก็ยังไข้ได้
ไฮโลน่ะ
เราขยาวบ่แห้งเนาะ
ไข้เป็นหนาว
เขย่าบ่แรงกักหกสี่
เฮ็ดให้มันใส แหมมันใส
ไฮโลมันบ่ ไฮโลมันบ่ต่ำ
ที่ตุนผู้ตรงแอร์
ต่ำ
ตัวแงเนาะ
อันเฮ็ดให้มันใสเอามันจังบ่เย็นแฮง
ให้มีอากาศซื่อๆเนาะ
สาม
สามสองหก
อืม อยู่ส่ำนั้นล่ะ
แอร์อุ่นบ่มีติ
เบิ่งเด้อ
เบอร์อุ่นบ่
ก็มี
เอาบ่นี่
เบอร์อุ่นบ่มีนี่
เอาอยู่บ่
บ่พอแล้ว
บ่
บ่เอาเบิ่งเด้อ
มีน้ำร้อนบ่นี่ โอ้ค่ะ
สองมาตัวแรก
หก
เอี่ยว
สองหกห้า
นั่นแน่หกสูงเต็งหก
บอกแล้วไฮโลมันบ่ต่ำ
บอกแล้วไง
สอง
บอกว่ายังไง
น่าจะได้เนาะหาหก
มันยังต่ำ เออมันจะมาสี่ห้าหกเลย
โอ้ หกสี่หก
โอ้เต็งสองหน่วย
บ่ฮอดดอก
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
คอยก็มักสี่สองสามสามบ่มาให้ข้อยจักเทื่อ
เจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เรียบร้อย
โอเค ยามให้บ่
โอ้หนาวเว้ย
ไม่ว่าขยา